เวลาซึมเศร้าเล่นงาน เราจะโอบกอดใจของเราเองได้อย่างไรบ้าง กับ 5 วิธีง่ายๆค่ะ โดยที่ไม่ต้องใช้ยา แต่ใช้พลังจากตัวเราเองค่ะ เพื่อค่อยๆก้าวออกจากเงามืดตรงนั้น Better Calm สวัสดีทุกๆคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่สงบทางใจค่ะ ที่วันนี้เราจะพูดคุยกันในหัวข้อ 5 วิธีโอบกอดใจตัวเอง เมื่อซึมเศร้าเล่นงาน ในซีรีส์นะคะ เอาชนะซึมเศร้าโดยไม่พึ่งยากันค่ะ ซีรีส์นี้นะคะจะมีกันทั้งหมด 10 ตอนด้วยกันค่ะ และตอนนี้นะคะ ในหัวข้อนี้คือตอนแรกตอนที่ 1 ค่ะ หลายคนนะคะที่ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าไม่อยากลุกออกจากเตียงค่ะ มันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหนักเหลือเกิน เหมือนใจของเราถูกดึงลงให้ลึกลงไป แล้วก็ไม่มีแรงเลยค่ะ ที่จะต่อสู้กับอะไรเลยนะคะ เมื่อลืมตาตื่นขึ้นมา อยากให้รู้ค่ะว่าเราไม่ได้สู้อยู่คนเดียวค่ะ เราจะเดินไปด้วยกันค่ะ ผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปได้นะคะ และเส้นทางนี้ค่ะ ถ้าใครที่ชอบเส้นทางทางใจที่จะเดินไปด้วยกัน ฝากกดติดตามช่อง Better Calm ไว้ด้วยนะคะ เพราะที่นี่ค่ะเราจะมาคอยเติมพลังใจให้ซึ่งกันและกันเสมอ 5 วิธีโอบกอดใจตัวเองเมื่อซึมเศร้าเล่นงาน เราจะเอาชนะมันได้อย่างไร ไปกันที่วิธีแรกเลยนะคะ วิธีที่1ค่ะ ก็คือให้เราพูดดีกับใจตัวเอง พูดดีกับใจตัวเองค่ะ เวลาที่ความเศร้ามาเยือน เราก็อาจจะเผลอค่ะ เผลอโทษตัวเองอยู่บ่อยครั้ง ว่าตัวเอง หรืออาจจะบอกว่าทำไมเราไม่ดีพอสักที แต่รู้ไหมคะว่าทำไม การที่เรายิ่งพูดแบบนั้นล่ะค่ะ ใจของเราก็ยิ่งจมลึกลงไป ลึกลงไปเรื่อยๆนะคะ ให้ลองเปลี่ยนดูสิคะ แทนที่จะตัดสินตัวเองว่ากล่าวตัวเองแบบนั้นนะคะ ลองพูดกับใจตัวเองเหมือนใจของเราเป็นเพื่อนรักของเราค่ะ พูดดีๆกับใจตัวเองบ้างนะคะ บอกใจตัวเองค่ะว่าไม่เป็นไร เราก็พยายามมากแล้ว มันไม่เป็นไรเลย หรือว่าอาจจะพูดว่าแค่วันนี้ผ่านมาได้ก็เก่งมากแล้ว พูดดีๆกันกับใจค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเซเลนาโกเมสนะคะ นักร้องชื่อดังเขาก็เคยเล่าให้ฟังค่ะว่าเวลาที่เขาเนี่ยเผชิญกับภาวะซึมเศร้า เซเลนาโกเมสก็ใช้วิธีการเขียนจดหมายถึงตัวเองค่ะ พูดกับใจตัวเองอย่างอ่อนโยน พูดกับใจของตัวเองอย่างอบอุ่นนะคะ และสิ่งนี้ค่ะ ช่วยให้เซเลนาโกเมสผ่านวันแย่ๆ วันยากๆของเธอมาได้จริงๆค่ะ คืนนี้ลองเขียนดูบ้างไหมคะ ลองเขียนประโยคสั้นๆค่ะ ถึงใจของตัวเองดูค่ะ ลองดูว่าคำพูดไหนที่ใจของเราอยากได้ยินบ้าง แล้วก็แปะมันไว้ที่หน้ากระจกค่ะ พอที่เราจะได้เห็นประโยคสั้นๆนี้หน้ากระจก แล้วเราก็สามารถพูดกับตัวเองได้ ยกตัวอย่างประโยคสั้นๆนะคะ ที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนความรู้สึกของเราได้ นั่นก็คือ วันนี้เราเก่งอีกวันแล้วนะ วันนี้เราเก่งอีกวันแล้วนะ หรือว่าแค่ยิ้มใจก็เบาขึ้นแล้ว แค่ยิ้มให้ตัวเองใจก็เบาขึ้นแล้ว และอีกคำค่ะ อีกประโยค ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ก็รักตัวเองได้ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบก็รักตัวเองได้ หรืออาจจะเป็นพักได้แต่ห้ามหยุดรักตัวเอง พักได้แต่ห้ามหยุดรักตัวเอง หรืออาจจะเป็นเราเจ๋งกว่าที่คิดเยอะเลย เราเจ๋งกว่าที่คิดเยอะเลย เห็นไหมคะว่าลองดูค่ะ ประโยคสั้นๆง่ายๆแบบนี้ค่ะ ที่สามารถอ่านแล้วปุ๊บก็ให้กำลังใจตัวเองได้ทันที และไปกันที่ข้อ2ค่ะ วิธีที่2ก็คือให้เราขยับร่างกายให้ใจของเราเนี่ยได้ขยับบ้างค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรามีอารมณ์แบบซึมเศร้าแบบนี้ค่ะ ภาวะซึมเศร้าเข้ามาร่างกายของเราก็มักจะเกร็งค่ะ แล้วก็จะนิ่ง แล้วก็จะรู้สึกเหนื่อยไปหมดเลย ลองดูค่ะ ลองขยับร่างกายให้ร่างกายได้ขยับบ้างค่ะ เล็กๆน้อยๆค่ะ ไม่ถึงขั้นว่าจะต้องไปออกกำลังกายหนักๆ วิ่งไกลๆอะไรแบบนี้นะคะ ลองดูค่ะ แค่ลองเดินเล่นค่ะ เดินเล่นช้าๆ แกว่งแขนขาไปมานะคะ หรือว่าอาจจะเปิดเพลงค่ะ เปิดเพลงในห้องของเรา เพื่อที่จะเต้นเล็กๆน้อยๆค่ะ ขยับร่างกายสัก 5 นาที 10 นาที ก็ถือว่าดีมากๆต่อสมองของเรานะคะ เพื่อให้สมองเนี่ยได้หลั่งสารแห่งความสุขออกมาให้เราบ้างค่ะ ยกตัวอย่างนะคะของฮิวจ์แจ็คแมนค่ะ ฮิวจ์แจ็คแมนเนี่ยเป็นพระเอกชื่อดังของฮอลลีวูดเลยค่ะ ที่เราเห็นเขาเนี่ยดูแข็งแรงมาตลอดเลยใช่ไหมคะ เขาเองก็เคยผ่านช่วงเวลาซึมเศร้าแบบนี้มาเหมือนกันค่ะ แต่เขานะคะมีวิธีดูแลตัวเขาเองนะคะ โดยการออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายควบคู่ไปกับการฝึกหายใจแบบโยคะนี่เองค่ะ เขาเล่านะคะว่ามันช่วยได้มากเลยค่ะ ช่วยได้ทั้งกายแล้วก็ช่วยได้ทั้งใจของเขาให้กลับมาสมดุลได้อีกครั้งเลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะถ้าชอบวิธีแบบนี้นะคะ ลองขยับร่างกายค่ะ ออกไปเดินเล่นสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ ให้ร่างกายนะคะได้ขยับค่ะ แกว่งแขนขาปล่อยตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็สูดลมหายใจให้เต็มที่ให้เต็มปอดเลยค่ะ และต่อไปที่วิธีที่3ค่ะ ก็ไม่ยากเช่นกันนะคะ นั่นก็คือสร้างมุมเล็กๆที่ใจปลอดภัย ให้สร้างมุมเล็กๆที่ใจเราปลอดภัยค่ะ เพราะว่าบางครั้งโลกภายนอกก็วุ่นวายค่ะ ดูเครียดไปซะหมดในความคิดของเรา การที่เรามีมุมเล็กๆก็ช่วยเราได้มากเลยนะคะ มุมเล็กๆเนี่ยสำคัญค่ะ เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยมีที่ยืนนะคะ ในมุมของเรา ในแบบของเรา ไม่จำเป็นจะต้องใหญ่โตค่ะ อาจจะเป็นแค่มุมห้องค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นโต๊ะทำงานของเราที่เรานั่งประจำก็ได้ หรืออาจจะเป็นที่นอน เตียงนุ่มๆของเราที่เรานอนพักอยู่ประจำนี่แหละค่ะ กับหมอนใบโปรดสักใบ กับตุ๊กตาของเราก็ได้นะคะ แค่นี้ค่ะ มันก็เป็นที่ที่เราเวลาเข้าไปเรารู้สึกว่าเราผ่อนคลาย เราปลอดภัย นั่นแหละค่ะ เป็นความรู้สึกนี้ที่ทำให้รู้สึกว่านี่คือที่ของเราจริงๆ ยกตัวอย่างเช่นโอเปร่าวินฟรีนะคะ เขาก็มีห้องเงียบๆของเขาที่บ้านนี่แหละค่ะ ที่ไว้สำหรับนั่งสมาธิค่ะ แล้วก็เขียน gratitude journal ของเขาทุกวันเลยค่ะ นั่นก็คือเป็นพื้นที่ safe space ของโอเปร่าวินฟรีนะคะ ที่ช่วยให้เธอเติมพลังใจได้ตลอดที่เธอต้องการเลยค่ะ แล้ววันนี้ลองถามตัวเองดูสิคะว่าเรามีมุมแบบนี้บ้างหรือยัง ถ้ายังนะคะ หามุมแบบนี้ให้กับตัวเองเลยค่ะ อาจจะเป็นลองจัดโต๊ะของเราก่อนก็ได้ค่ะ โต๊ะทำงานของเรา วางรูปที่เรารู้สึกว่าเป็นโมเมนต์ เป็นความรู้สึกที่เรามีความสุขจังเลย เมื่อได้เห็นรูปรูปนั้น วางเทียนหอมเล็กๆค่ะ ไว้จุดผ่อนคลาย มีหนังสือเล่มโปรด มีสิ่งของเล็กน้อยที่สะท้อนถึงความสุขง่ายๆของเราค่ะ ที่เห็นแล้ว นี่แหละเป็นตัวของเรา เป็นพื้นที่ของเราจริงๆ มุมเล็กๆนี่นะคะ อาจจะกลายเป็น ที่ที่ใจของเราเนี่ยให้ได้พักค่ะ มากกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ มันมีประโยชน์มากมาย ลองหามุมเล็กๆกันนะคะ และไปกันที่ข้อ 4 แล้วค่ะ ก็คือให้พูดออกมา อย่าเก็บไว้คนเดียว ให้พูดออกมาบ้างนะคะ การที่เราเก็บความรู้สึกเศร้าเอาไว้ในใจลึกๆนานๆอยู่คนเดียวค่ะ มันก็เหมือนกับการถือหินหนักๆอยู่ตลอดเวลาเลย โดยที่เราไม่ได้ปล่อยมันออกมาเลย เราถืออยู่อย่างนั้น ยิ่งเราถืออยู่คนเดียว มันก็ยิ่งหนักค่ะ จนเดินไม่ไหว ลองดูค่ะ ลองหาคนที่เรารู้สึกว่าเราสามารถแชร์ได้ แชร์ความเศร้าของเราได้ อาจจะเป็นเพื่อนสนิทก็ได้ เป็นคนในครอบครัว หรือแม้แต่กระทั่งการพูดใส่ voice note นะคะ เพื่อเก็บเอาไว้ให้ตัวเองฟังก็ได้เช่นกันนะคะ หรือถ้าอยากที่จะพูดคนเดียวยังไม่พร้อมพูดกับใคร เราก็สามารถที่จะพูดกับตัวเองหน้ากระจกได้ค่ะ โดยการพูดออกมา ระบายมันออกมาหน้ากระจกก็ได้ค่ะ และเลดี้กาก้านะคะ ก็เคยเล่าให้ฟังค่ะว่า สิ่งที่ช่วยให้เลดี้กาก้าเนี่ยผ่านความเจ็บปวดจากความซึมเศร้ามาได้นะคะ ก็คือการยอมรับและเปิดเผยค่ะ วิธีของเธอก็คือการยอมรับและเปิดเผยและก็กล้าที่จะเล่าออกมา เพราะว่าทันทีที่พูดออกมาค่ะ เลดี้กาก้าก็บอกว่า เธอก็รู้สึกว่าเธอไม่ได้สู้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เธอมีคนคอย support คอยให้กำลังใจมากมาย เธอเห็นคนที่รักเธอเต็มไปหมดในยามที่เธออ่อนแอ นั่นคือวิธีของเลดี้กาก้านะคะ และบางครั้งค่ะ เราก็อาจจะไม่ต้องเล่าเรื่องราวมากมายค่ะ บางทีแค่ทักหาเพื่อนสนิท แล้วก็ชวนเขาไป นั่งดื่มกาแฟร้านโปรด นั่นก็เป็นการที่ เราก็ไม่ต้องเผชิญความรู้สึกนั้นคนเดียว ไม่ต้องเผชิญกับความเศร้านั้นคนเดียว เรายังมีใครอยู่ข้างๆเราให้เราได้อุ่นใจค่ะ และสุดท้ายค่ะวิธีที่ 5 ที่อยากจะฝากไว้นะคะ ก็คือให้ใจของเราได้พักจริงๆบ้างค่ะ ให้ใจของเราได้พักจริงๆบ้าง เพราะว่าซึมเศร้ามันมักจะมาพร้อมกับความคิดที่วนลูปค่ะ คิดวนเรื่องเดิมอยู่อย่างนั้นนะคะ เหมือนกับซีรีส์ที่กดปุ่มรีพีทอยู่ตลอดไม่ยอมหยุดเลยค่ะ ถ้าใจเราเหนื่อย เราลองที่จะพักมันบ้างนะคะ ลองที่จะ กดปิดสวิตช์นั้นบ้าง ให้ใจเราได้พักค่ะ อาจจะเปลี่ยนจากความคิดวนลูปเรื่องนั้นๆนะคะ ให้มาเปิดเพลงฟังเพลงที่เราชอบค่ะ เสียงของธรรมชาติ เสียงของน้ำไหลก็ช่วยได้มากๆนะคะ หรือจะเป็นการฝึกหายใจก่อนนอนก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือการที่เราให้ใจเราได้พักแล้วก็ได้โฟกัสกับลมหายใจนะคะ ไม่ได้โฟกัสกับความคิด และคีนูรีฟค่ะ คีนูรีฟพระเอกที่เราคุ้นตานี่แหละค่ะ ก็เคยผ่านการสูญเสียครั้งใหญ่นะคะ จนเกิดภาวะซึมเศร้าขึ้นมาค่ะ แต่สิ่งที่คีนูรีฟเขาได้ใช้วิธีดูแลใจของเขานะคะ เขาเลือกที่จะอยู่เงียบๆใกล้กับธรรมชาติค่ะ แล้วเขาก็ ขี่มอเตอร์ไซค์ที่เขาชอบนี่แหละค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะปล่อยความคิดให้โล่งค่ะ นั่นคือวิธีของคีนูรีฟที่ดูแลใจให้เขาได้พักนะคะ ให้ใจของคีนูรีฟได้พัก ถ้าชอบวิธีแบบนี้นะคะ ก็ลองนำไปใช้ดูได้ค่ะ เงียบๆ ปล่อยใจไปกับธรรมชาติ ปลูกต้นไม้ รดน้ำ ดอกไม้ ก็ได้ค่ะ มันเป็นการช่วยเราได้มากเลยนะคะ แล้วลองดูค่ะ ถ้าก่อนนอนคืนนี้นะคะ ลองวางมือถือลงสัก 5 นาทีค่ะ แล้วก็ลองที่จะเปิดเสียงสงบสงบเพลงที่เราชอบ เสียงธรรมชาติ เสียงน้ำไหล เสียงฝนตก ค่ะ เพื่อให้ใจของเราได้หยุดพักนะคะ เชื่อเถอะค่ะว่าแค่ฟังแค่ 15 นาทีค่ะ ก็จะเปลี่ยนทั้งคุณภาพการนอนของเรา แล้วก็คุณภาพใจของเราได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้คุยกันมาถึง 5 วิธีโอบกอดใจของเรานะคะ เวลาที่ซึมเศร้าผ่านเข้ามาเล่นงาน จะสรุปสั้นๆ 5 ข้อให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ พูดดีกับใจตัวเอง พูดดีๆค่ะ ไม่ต้องโทษใจตัวเอง ให้กำลังใจใจของเรานะคะ มันสำคัญมาก และให้ขยับร่างกายบ้างค่ะ ให้ใจของเราก็ให้ได้ขยับบ้าง ให้ร่างกายได้หลั่งสารแห่งความสุขมาดูแลใจกันนะคะ และให้สร้างมุมเล็กๆค่ะ เป็นพื้นที่ของเรา พื้นที่ที่เราเข้าไปเมื่อไหร่ มันก็มีความสุขแล้วก็ปลอดภัยเมื่อนั้นนะคะ และให้พูดออกมาค่ะ อย่าเก็บเอาไว้คนเดียว มันหนักเกินไป ถ้ายังไม่พร้อมที่จะพูดกับใคร ก็พูดกับตัวเองคนเดียวหน้ากระจกได้ค่ะ เพื่อที่จะระบายมันออกมาบ้าง และสุดท้ายก็คือให้ใจของเราได้พักจริงๆ ให้ใจเราไม่คิดบ้าง ให้ใจเราได้โล่งบ้างจากความคิดต่างๆนะคะ และสุดท้ายค่ะอยากจะฝากไว้ค่ะว่าซึมเศร้ามันอาจจะเข้ามา หาเรานะคะ แต่รู้ไหมคะว่ามันก็จะไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดชีวิตค่ะ เราสามารถที่จะรักษาแล้วเยียวยามันได้นะคะ ถ้าเราเรียนรู้วิธีที่จะโอบกอดใจของเราเอง ใจของเราก็จะค่อยๆแข็งแรงและก็แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ และสุดท้ายเราเองก็จะผ่านช่วงเวลานั้นไปได้แน่นอนค่ะ และถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าได้อะไรเล็กๆน้อยๆ มีประโยชน์กลับไปดูแลใจของเรานะคะ ฝากกดไลค์และติดตามช่อง Better Calm ไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆค่ะ ที่เราจะมาช่วยกันเดินบนเส้นทางนี้ให้ใจของเรานะคะ ได้ หายจากซึมเศร้า ออกจากชีวิตของเราไปได้ค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ ที่ Better Calm จะนำมาฝากค่ะ และวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกๆคน สวัสดีค่ะ